สวัสดีครับ พบกับผมหมอดนัยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของอาหารและสุขภาพเส้นผมนะครับเนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่ได้รับคำถามตรงนี้เนี่ยมาเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ๊ะกินอะไรแล้วผมจะได้สุขภาพดีผมหลุดร่วงยากๆเราจะมาลงลึกในรายละเอียดในส่วนนี้กันซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวอีกแล้ว ผมได้มีแขกรับเชิญพิเศษที่เป็นนักกำหนดอาหาร ผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของการใช้อาหารในการบำบัดโรคหรือภาวะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของเรานะครับงั้นเดี๋ยวเรามาพบกับแขกรับเชิญกันได้เลยครับ และนี่ก็คือแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับผมพสิทธิ์คณาศรีชัยนนท์นะครับก็เป็นนักกำหนดอาหารวิชาชีพครับผม
สวัสดีครับ ครับ ขออนุญาตเรียกคุณนิกเลยแล้วกัน
อ่าได้ครับ
นะครับ วันนี้เนี่ยมาร่วมกันแชร์ความรู้เพื่อจะได้ให้เป็นความรู้ให้กับผู้ที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารแน่นอนแล้วก็สุขภาพเส้นผมขอเริ่มคำถามเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม ครับ
ในแง่ของอาหารแล้วเนี่ยเวลาเราอยากให้มีสุขภาพผมที่ดูดีแข็งแรงหลุดร่วงยากเนี่ยทางคุณนิกครับมีอาหารที่แนะนำเป็นพิเศษไหมครับ หรือว่าจะต้องเลือกการกินอาหารแบบไหนเพื่อที่ให้สุขภาพผมแข็งแรงครับ
ในเรื่องของสุขภาพผมเราจะทราบว่าปัจจัยหลักเลยคือเรื่องของพันธุกรรมจริงไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราได้รับสารอาหารที่เพียงพอและครบถ้วนเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพของทางร่างกายรวมทั้งเส้นผมผิวหนังเนี่ยมันแข็งแรงไปด้วย
อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าถ้าเราจะให้ความสำคัญเนี่ยก็ควรจะเลือกอาหารที่แบบว่าสามารถบำรุงหรือว่าทำให้เรื่องของตัวเซลล์ที่มีการเจริญเติบโตบ่อยๆตลอดเวลาเนี่ย
อืม
มันสามารถทำงานได้ดีก็คือแน่นอนว่าเส้นผมเป็นหนึ่งในนั้นผิวหนังเป็นหนึ่งในนั้น
อือฮึ ครับ ครับ
นะครับหลักๆเลยเนี่ยถ้าเรามองไปที่ตัวสารอาหารถ้าพูดถึงเรื่องผมแม้ว่าภาวะนี้จะค่อนข้างพบได้น้อยแต่ต้องพูดก่อนก็คือตัวไบโอตินไบโอตินมันเป็นสารอาหารตัวหนึ่งที่ถ้าเราจัดพวกมันก็เป็นเหมือนวิตามินกลุ่มหนึ่งนั่นแหละปกติแล้วเนี่ยไบโอตินจะช่วยในเรื่องของทำให้เซลล์ที่มีการผลัดเปลี่ยนหรือว่าเติบโตเร็วๆทำงานได้ปกติขึ้นแล้วเราพบว่าไบโอตินมีผลต่อเรื่องโครงสร้างของตัวเส้นผมด้วยที่มีไบโอตินเยอะๆก็จะเป็นเรื่องของไข่ในส่วนของไข่แดงจะมีไบโอตินค่อนข้างเยอะเนื้อสัตว์แดงและเครื่องใน
ครับ ใช่ อืมครับ อืม ครับ
พวกนี้ทำให้ได้ไบโอตินครบถ้วนแต่ว่ามันมีตัวหนึ่งที่ผมอยากให้ระวังนิดนึงก็คือแม้ว่าไข่จะให้ไบโอตินเยอะก็จริงแต่มันมีโปรตีนศัตรูที่เรียกว่าอะวิดินอยู่
อืม อืม อา ครับ
อะวิดินเนี่ยจะจับกับตัวไบโอตินและทำให้ดูดซึมได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับแต่ก็สบายใจได้ถ้าเราปรุงไข่ให้สุกเรียบร้อยเราพบว่าอะวิดินเนี่ยก็หมดฤทธิ์แล้วก็จะสามารถได้ไบโอตินอย่างเต็มที่
โอเคครับ อือฮึ คราวนี้ครับมันมีสารอาหารตัวอื่นๆบ้างไหมครับมีความสำคัญรองๆลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวเซเลเนียมแล้วก็สังกะสีจะเป็นคล้ายๆกับแร่ธาตุตัวที่มีประจุสองบวกทั้งหมดซึ่งเอ๊ะแล้วมันมีความสำคัญยังไง
อือฮึ
หลักๆแล้วเนี่ยมันมีผลต่อเรื่องของเซลล์ที่มีการเจริญเติบโตบ่อยๆถ้าโฟกัสธาตุเหล็กเลยเนื้อสัตว์ที่มีสีแดงจะมีธาตุเหล็กสูงกว่าเนื้อสัตว์ขาวบางครั้งกินเนื้อหมูบ้างหรือบางท่านบริโภคเนื้อวัวบ้างก็จะได้ธาตุเหล็กเพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้ไม่ได้แปลว่าคนที่เน้นกินไก่กินปลาจะขาดนะคุณก็ได้แต่ว่ามันจะน้อยลงมาหน่อยนึงก็ขอให้มีพวกเนื้อสัตว์เป็นประจำพวกนี้ก็จะได้ธาตุเหล็กเพียงพอตัวต่อไปสังกะสีอันดับหนึ่งก็จะพูดถึงตัวเนื้อหอยโดยเฉพาะหอยนางรมแต่ว่าจริงๆการกินเครื่องในและเนื้อแดงก็ได้สังกะสีเช่นกันก็ไม่แพ้กันเซเลเนียมสุดท้าย
เติบโตตลอดเวลา อือฮึ ครับ ครับ อา อืม
ก็อยู่ในหอยเหมือนกัน
ครับใช่
ผมหอยนางรมหอยต่างๆก็หาโอกาสกินสักสัปดาห์ละมื้อสองมื้อแล้วกันจะทำให้ได้เซเลเนียมเพียงพอแล้วก็ช่วยได้เหมือนกันนะฮะการกินเมล็ดพืชเมล็ดฟักทองอ่าเมล็ดทานตะวันเมล็ดแตงโมพวกนี้จะให้เซเลเนียมบ้างก็หามากินเป็นอาหารว่างสักสัปดาห์ละ
ครับผม ฟักทอง ครับ
สองถึงสาม มื้อคุณก็จะได้สังกะสีแล้วก็เซเลเนียมเนี่ยเพียงพอต่อวันแล้วก็ทำให้ลดปัญหาเรื่องขาดสารอาหารเหล่านี้แล้วก็นำไปสู่ปัญหาเรื่องผมหลุดร่วงได้
อือฮึ ก็คือคราวนี้มันมีเป็นเหมือนอาหารที่จะเร่งให้ผมร่วงเร็วกว่าเดิม หรือทำให้สุขภาพเส้นผมเนี่ยมันแย่ลงไปแล้วก็หลุดร่วงได้ง่ายขึ้นบ้างไหมครับ
จริงๆนะถ้าเอาแบบโฟกัสไปเลยเนี่ยปัญหาหลักมันก็เจอเรื่องการขาดสารอาหารมากกว่าแต่ว่าในบางคนละกันนะมันจะมีความไวต่ออาหารบางประเภทในกลุ่มคนที่ไวต่อ เอ็ม เอส จี หรือว่าผงชูรสโอ้โหกินมากเกินแล้วมีปัญหาเรื่องผมหลุดร่วงเร็วนะครับเอาจริงๆก็คือเราก็ต้องระวังเรื่องของการรับประทานอาหารนอกบ้านมากกว่าถ้าเกิดเราจะเลือกไปร้านอาหารไปเลยก็ลองดูเป็นร้านอาหารที่เคลมว่าเพื่อสุขภาพมีการใช้
อืมผงชูรส เออ อือฮึ
เอ็ม เอส จี น้อยหรือว่าไม่ใช้เลยก็ได้ส่วนอื่นๆจะต้องระวังพวกร้านอาหารเราเรียกรวมๆว่า
หือ
junk food นะครับเช่นพวกตระกูลเบอร์เกอร์พวกตระกูลพิซซ่าเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ไม่ดีนะมันก็ให้พลังงานกับร่างกายอยู่หรอกแต่ว่าสารอาหารพวกวิตามินแร่ธาตุมันจะน้อยกว่าอาหารที่ทำจากผักสดหรือว่าเนื้อสัตว์ที่มาจากเป็นตัวชิ้นๆพวกเนื้อสัตว์แปรรูปอะไรอย่างเงี้ยวิตามินแร่ธาตุจะน้อยลงมาอยู่ไกลๆกับพวกอาหารเหล่านี้ละกัน
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ เดี๋ยวคราวนี้ครับผมอยากให้คุณนิกช่วยเลือกอาหารให้กับคนทำงานในออฟฟิศกลางเมืองมีเวลากินแค่ชั่วโมงเดียวหรือน้อยกว่านั้นมีเมนูอาหารอะไรที่เราสามารถเลือกแล้วหนึ่งสารอาหารครบถ้วนดีต่อสุขภาพทั้งร่างกายรวมถึงเส้นผมด้วยครับ
ครับ ครับ ถ้าอยู่กลางเมืองเราจะมีเรื่องความเร่งรีบเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมฮะฉะนั้นเราจะไม่พ้นพวกอาหารจานด่วนอาหารตามสั่ง่ข้าวราดแกงง่ายๆผมแนะนำว่าให้ลองเลือกอาหารที่มีส่วนประกอบครบถ้วนข้าวยืนพื้นแล้วผมจะไม่เน้นมากเปลี่ยนเป็นข้าวไม่ขัดสีหรือพวกข้าวกล้องได้ไหมเพราะคุณจะได้วิตามิน
ครับ ใช อืมครับ
บี ตั้งหลายตัวเพิ่มขึ้นจากการกินข้าวไม่ขัดสีเหล่านี้สองไปแค่เรื่องผักกับเนื้อครับโฟกัสไปที่ตัวผักเน้นว่าสีเขียวเข้มๆก็จะได้แก่พวกตำลึงคะน้าบรอกโคลีหรือว่าผักโขมอ่ะพวกสีเขียวเข้มๆเนี่ยมันจะมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระหรือ
อ่าใช่ครับ ครับ อืม
antioxidant ค่อนข้างมากก็จะลดปัญหาเรื่องอนุมูลอิสระที่ในบางคนนั้นน่ะถ้ามีมากเกินแล้วอาจจะกระตุ้นให้ผมร่วงหรือผมหลุดร่วงได้ง่ายโครงสร้างผมอ่อนแอลงตัวนี้ก็ผักใบเขียวเข้มๆสามารถช่วยได้ส่วนเนื้อสัตว์โฟกัสว่าเนื้อหมูจะดีกว่าพวกเนื้อไก่เนื้อปลาในเชิงธาตุเหล็กและสารอาหารอื่นๆแต่แนะนำว่าแต่ละวันให้สั่งสลับและอย่ากินซ้ำๆกันและสำคัญที่สุดอย่าเน้นติดมันติดหนังอย่าให้ปิดท้ายการล้างปากด้วยการกินผลไม้สดไม่หวานจัดช่วยเสริมให้วิตามินแร่ธาตุครบถ้วนแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทางร่างกายแล้วก็สุขภาพผมได้ครับ
ครับผม อืม
ครับคุณหมอครับทีนี้มีคำถามที่อยากรู้นิดนึงเพราะว่าผมก็ไปทำงานเนาะแล้วก็มีคนใกล้ตัวหลายคนด้วยแบบเขาเริ่มมีความกังวลในเรื่องของผมร่วงมากขึ้นมีคนโฟกัสว่าตรงนี้เริ่มร่วงหรือว่ากลางกระหม่อมเริ่มสังเกตมองกระจกว่าเริ่มบางอยากทราบว่าผมสามารถจะดูแลยังไงได้บ้าง
ครับ อืม ครับ จริงๆก็มันก็ต้องแบ่งไปตามปัญหาของแต่ละคนซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราก็ดูว่าผมร่วงเยอะมากกว่าปกติกับบางบริเวณที่ผมมันหายไปจากหนังศีรษะแล้วอย่างถ้าเกิดรู้สึกว่าผมร่วงมากกว่าปกติเราต้องมาดูก่อนว่ามันเป็นแบบภาวะปกติไหมมันเผอิญว่าเป็นช่วงที่ผมหลายๆเส้นเข้าสู่ระยะร่วงพร้อมกันอันนั้นก็เป็นชั่วคราวเดี๋ยวมันก็กลับมาเหมือนเดิมแต่คือคราวนี้ถ้าเกิดในคนที่แบบเออมันร่วงเยอะเรื้อรังแล้วมันเริ่มดูบางเนี่ยอาจจะต้องมีการใช้การรักษาเข้ามาละไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานการกินยา
ครับ อื ม
วิตามินบำรุงอะไรทั้งหลาย รวมถึงการใช้การรักษาที่เป็นขั้นกว่าที่สูงขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการฉีดด้วยเลือดของเราเอง หรือที่เรียกว่า พลาสมา พี อาร์ พี นะครับหรือถ้าใครแบบผมร่วงผมบาง ผมเส้นเล็กๆ กระจายเยอะทั่วหัวเลยอาจจะต้องใช้การฉีดโปรแกรมที่เรียกว่า ReCell ที่จะไปกระตุ้นให้เส้นผมเล็กๆมันนั้นกลับมาอ้วนโตอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าในกรณีที่ลักษณะของศีรษะกว้างขึ้น เป็นผิวเปล่าๆเพิ่มมากขึ้นครับศีรษะล้านเถิกอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ต้องใช้วิธีการปลูกแบบย้ายรากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคแบบที่เรียกว่า ดี เอช ไอ ที่ย้ายผมจากข้างหลังมาใส่เติมตรงบริเวณที่เราอยากให้มีผม ซึ่งวิธีพวกนี้ครับก็ต้องเลือกไปตามปัญหาของแต่ละคนกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับอย่างนั้นก็คือแนะนำว่าให้มาปรึกษาคุณหมอเป็นการเฉพาะก่อนเพื่อหาว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาส่วนตัวอย่างไร
ครับ ถูกต้องครับ
ถึงจะเลือกวิธีการรักษาก็ต้องดูเป็นรายบุคคลไปใช่ไหมครับ
อือฮึ ใช่ก็คือการเข้ามาปรึกษากับแพทย์เนี่ยคือเราจะได้พุ่งเข้าหาปัญหาได้ใกล้ที่สุดเลย แล้วก็เลือกการรักษาที่เหมาะสมกับปัญหาของเราได้ง่ายกว่า ที่ว่าจะไปคอยไปตระเวนว่ายี่ห้อนั้นดีไหมไหนใครว่ายี่ห้อไหนดีมากมาบอกเราหน่อยอะไรอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่ารักษาแบบสเปะสปะไปเรื่อยก็อาจจะไม่เห็นผลอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วก็นี่คือตัวอย่างอาหารนะครับสำหรับมื้อเที่ยงในช่วงเวลาอันเร่งรีบแค่ชั่วโมงเดียว ซึ่งเราก็ได้เลือกมาสามเมนูก็มีตั้งแต่ข้าวราดคะน้าผัดเนื้อหมู
ครับ
มีไข่ดาวโปะมาด้วยหนึ่งฟองครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สุกี้ผัดหมูแห้ง
อ่าอ่าครับ
แล้วก็เป็นผัดผักบุ้งไฟแดงครับ
อ่าถ้าอย่างตัวอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในตัวของตัวผัดคะน้าแน่นอนว่าคะน้าจะเป็นกลุ่มผักใบเขียวซึ่งมีสารอาหารค่อนข้างเยอะแยะเลยครับก็คุณก็จะได้วิตามิน
อือฮึ
บี หลายๆชนิดจากตรงนี้แน่นอนว่าก็ทำให้สุขภาพผมแข็งแรงได้แล้วก็ตัวเนื้อสัตว์ที่เลือกมาใส่ไม่ว่าจะเป็นหมูหรือเป็นไก่ก็แล้วแต่ถ้าคุณต้องการลดไขมันหน่อยก็เลือกเนื้อไก่ครับมันจะมีไขมันต่ำกว่าส่วนถ้าเกิดอยากได้ธาตุเหล็กอ่ะโอเคงั้นก็เลือกเนื้อหมูละกันแต่อาจจะต้องบอกว่าไม่เอามันตอนผัดขอน้ำมันน้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดอยากได้สารอาหารเพิ่มเติมอีกไข่เนี่ยมีสารอาหารเยอะมันก็บวกไข่มาเลยครับผม
ครับ ครับ อือฮึ ใช่ ครับ
แล้วก็ตัวผัดผักบุ้ง
ครับ
จริงๆมันเป็นจานข้างเคียงที่ผมชอบมากเลยเพราะว่าให้สารอาหารวิตามินแร่ธาตุค่อนข้างเยอะและที่สำคัญผักบุ้งเองเนี่ยนะครับสารต่างๆที่เราอยากได้จากผักผลไม้หรือว่าวิตามินไทไลท์เนี่ยมันละลายในไขมันฮะฉะนั้นผักผักบุ้งเองเนี่ยมันเป็นการทำให้การดูดซึมสารอาหารจากผักบุ้งเป็นไปได้อย่างเต็มที่เพราะว่าพวกสารกลุ่มแคโรทีนอยด์พวกลูทีนอะไรเนี่ยมีน้ำมันในการช่วยการดูดซึมละแต่ว่าจะมีข้อแนะนำก็คือน้ำมันที่ผัดผักบุ้งเนี่ยโอเคมันก็เป็นน้ำมันนะ
อือฮึ ครับ อืม ครับ ครับ ใช่
ฉะนั้นถ้าจะนำมาราดข้าวให้มีรสชาติหน่อยอันนี้ไม่ว่ากันเอาเป็นว่าก็เน้นเนื้อผักบุ้งเน้นเป็นใบๆมาละกันอีกตัวหนึ่งเป็นเมนูที่
อือ
complete แล้วก็ครบถ้วนเลยคือสุกี้เพราะว่าสุกี้จะมีการทั้งใส่ไข่ใส่เนื้อสัตว์
อืมใช่ครับ
จะไก่หมูหรือกุ้งก็ได้นะครับแล้วก็มีผักหลายชนิดทั้งว่าผักกาดขาวผักบุ้งนะฮะแล้วก็มีวุ้นเส้นให้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตแล้วก็เนื้อสัตว์ต่างๆก็จะให้ทั้งธาตุเหล็กสังกะสีนิดหน่อยก็ช่วยได้ครับผมส่วนในตัวผักเองเนี่ยผักที่หลากหลายทั้งผักบุ้งผักกาดขาวเองก็จะมีสารอาหารที่ไม่ต่างจากตัวผักบุ้งในผัดผักบุ้ง
ครับ ครับอืม ครับ อือฮึ ครับ
ก็จะช่วยให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นรวมทั้งสุขภาพผมครบถ้วนได้นะครับไข่ที่ผัดอยู่ก็ให้สารอาหารครบถ้วนอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ
สุดท้ายตัวเนื้อสัตว์เองก็เลือกไม่ติดมันไม่ติดหนังก็จะช่วยคุมพลังงานได้อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเลือกอาหารจานเดียวอาหารจานด่วนง่ายๆสำหรับมื้อเที่ยงของ
อืม อือฮึ
คนทำงานออฟฟิศคนทำงานกลางเมืองเพื่อบำรุงให้สุขภาพแข็งแรงรวมถึงตัวสุขภาพผมด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับตัวอย่างอาหารและคำแนะนำจากนักกำหนดอาหารครับก็หวังว่าผู้ที่รับชมคลิปนี้ครับจะได้เป็นไอเดียในการสั่งอาหารที่จะใช้เวลาในช่วงสั้นๆในช่วงพักเที่ยงนั้นเรื่องอาหารที่มีคุณภาพต่อสุขภาพตัวเองรวมไปถึงสุขภาพเส้นผมด้วยนะครับอยากจะติดต่อคุณนิกหรือว่าสอบถามไปทางคุณนิกเนี่ยสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ผมพระศิคณาศรีชัยนนท์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นทีมงานของตัว e w e l Concept นะครับ ก็มีเปิดเพจในเรื่องของให้ความรู้ที่ถูกต้องเรื่องของการทานอาหาร แล้วก็โภชนาการที่ต่อสุขภาพนะครับ ดู Facebook Fanpage ได้เลยครับ เป็นเมื่อวานนี้ทานอะไรนะครับ แล้วก็มีตัวเรื่องของ Podcast นะฮะ Eatology นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของแชร์เรื่องของการกินอะไรยังไงอยู่ ก็คนที่มีคำถามเรื่องของด้านสุขภาพ แล้วก็การกิน สามารถเข้ามาที่ตัวแฟนเพจฝากคำถามได้เลย หรือใครสนใจติดต่อก็เข้ามาทางแฟนเพจได้เลยครับผม
แล้วก็ที่สำคัญครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของทางคลินิกเราเองหรือทางของคุณนิกอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งและกด See First กันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้เราทั้งสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ก็แนะนำว่าให้มาปรึกษาคุณหมอเออขอโทษครับ เกือบแล้ว เกือบดีละเกือบดีละเอาใหม่ครับ ปิดเมื่อกี้นะตรงเมื่อกี้แนะนำว่าโอเค
โอเค